ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมรายการเกมอ๋อเอ้ยไม่ใช่ GAME MAN ก็วันนี้เราจะมา cast เกมอะไรกันนะครับ นั่นนะครับเราจะไปเล่นเกม เฮ้ยค้าง โทษที มันแบ็ค คน
Then I shall die
น้องหมาโง่
with my heart on a trigger. They say before you start
เดี๋ยวเราจะเล่นกับเพื่อนนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะไป
you are all that I
เอ้ยไม่ต้องเลือกตัว
If love is what you need, a soldier I will be. An angel with a shotgun, fighting till the war's won.
นะครับ ก็ไป
I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith,
ครับ
just to keep you safe.
นะฮะ
Don't you know you're everything I
ก็ เราจะแต่งสกอร์เล่นกัน
And I
เออ
wanna live, not just survive tonight. Sometimes to win, you got to sin.
อ่อน
Don't mean I'm not a believer.
นะครับก็ IMD
And Major Tom will sing along.
ยิงเลย <laughs>
Yeah, they still say I'm a dreamer.
นะฮะ
They say before you start a war, you better know what
ไป เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต
you're fighting for.
นะฮะ ก็
Well, baby, you are all that I adore.
บ้าน โอเคกดเลยแต่ถ้า บอก
If love is what you need, a soldier I will be.
บ้าน ผมไม่ บอก ครับ
An angel with a shotgun, fighting till the war's won.
นะฮะ
I don't care if heaven won't take me back.
ก็
I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe.
ผมได้เล่นออฟไลน์กับเพื่อน ไปเพื่อน เออออนไลน์
Don't you know you're
นะฮะ
everything I
นี่อยู่ข้างบนเหรอ
have?
ยิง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 
Fire, fire.
ไอรอนแมนเหรอ เพื่อนนายอยู่ไหนแล้วอ่ะ ลูกถือไหม อุ้ยไปก่อน นะ โอ้โหแม่งเอ้ย
โทษ
ไม่เป็นไร เพราะว่าเลือดเราเหลือน้อยยังไงเราก็ต้องตายอยู่แล้ว เฮ้ย
I'm an angel with a shotgun,
เกลียดมันจริงๆเลย อุ้ย
Keep it safe. Don't you
โอ้โห จะเก็บอยู่เลย
everything I have?
เฮ้ยเฮ้ย
And I
เพื่อนหายเราอะ
want to live, not just survive.
อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  โอ้โหไอรอนแมน
Hide,
ไอรอนแมนจ๋าจะรีบไปไหนจ๊ะ
To
เฮ้ยเพื่อนขอ
start a war,
เอ้า ขโมยปืนนี่
you better know what you're fighting for.
มีเหรอเอาไม่มี
Well, baby, you are all that I adore.
เราอยากได้ปืนนี้มานานแล้ว
เอาไปเอาไปเอาไป
If love is what you need, a soldier I will be.
มันจะถือได้ข้างเดียว
ครับก็วันนี้เราจะมาแค่แป๊บเดียวก็พอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ทำไมผมกลายเป็นศพอย่างนี้น่าสงสารมาก พิงเบาเสียงหน่อย
ได้ แม่งลูกซองว่ะ
อุ้ยแม่งลงเลย
แม่งเล่นลูกซองว่ะ
ก็เกมนี้เป็นเกมที่เล่นง่ายมากนะฮะแต่ถ้าใครเล่นไม่เป็นอีกาก
โอ้ ผีด่าเลย
เอาลูกซองก่อน
ตาย
อ้าวเพื่อนตายแล้ว
กองทัพมึงเยอะชิบหายเลย
เฮ้ยจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแก อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไงล่ะ เอาดิ
แม่งเลย
ของเทพพร้อม
ไป เราไปอาเบะกัน
เอาครับ อันนี้
เฮ้ยเจอไปได้ไปเลยเฮ้ พอดี เราเจอตะเข็บด้วยเฮ้ยไม่ใช่ตะขาบเออถูกแล้ว
ตะเข็บก็มี จัดไป โอ้ยจัดไป
จัดไปโปรใหญ่ไฟไม่เคยจะกระพริบ เอาไปเลยปืนลูกซองเนี่ย
เยี่ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 โอ้โห
ไม่เยอะชิบ
เลิกเปลี่ยนแม่ง
กระสุน
ตายหมู่เลยเพื่อน ก็ชื่อผมก็เอ้ยไม่ใช่ชื่อเพื่อนผมก็ it man tvth นะครับแต่อันนี้มันก็เขียนแค่ IT นะครับ ครับ นะครับ ก็วันนี้เราแคสแค่ไม่กี่นาทีก็พอ
ครับผม ไปหนูขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวเราก็จะแคสแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเรามี MP อะไรมากมายนะครับโอเคลาไปก่อนเจอกันชาติหน้า